พัฟเค้กสอดไส้ครีมตรายูโรบริดจสโตน เครื่องดื่มเปปทีน
ท่านผู้ชมครับและนี่คือช่วงสุดท้ายของ Divided คนไม่ยอมเกมครับเป็นช่วงเวลาสำคัญครับที่ทีมทั้งสามคนหลังจากที่ฝ่าฟันคำถามต่างๆมาครบสิบคำถามสะสมเงินรางวัลได้ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบสอง บาทเยอะทีเดียวนะครับวิธีการคือเงิน สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบสอง บาทของคุณจะถูกแบ่งเป็นสามกองด้วยกัน กอง A เป็นกองที่มีเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาท กอง B มีเงินจำนวน หกหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาท และกอง C มีเงินจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบแปด บาท สามกองนี้ คุณแต่ละคนมีสิทธิ์ในการพิจารณาเองว่าคุณควรจะได้รับเงินกองไหน ด้วยเหตุผลสิ่งใด คุณมีเวลาอธิบายและเลือกและแสดงเหตุผล สิบห้า วินาที จะต้องมีคำตอบ A B C ไม่ซ้ำกันหลังจากนั้นจะเข้าสู่ช่วงเวลาของการ ทำให้กองนี้ถูกแบ่งโดยยินยอมเข้าใจแล้วนะครับ
คือนาทีนี้อะค่ะ เราคิดว่าคนที่น่ากลัวเนี่ยน่าจะเป็นพี่เต้เต้เพราะพี่เขาแบบเล่นใหญ่อยู่แล้วคิดว่าพี่เขาน่าจะมาเต็มแน่นอนในเรื่องของว่าก้อนเงินกองที่ใหญ่ที่สุด
จริงๆเต้เต้ไม่สมควรคิดว่าตัวเองจะได้ก้อนโตนะแต่พลอยลินเนี่ย ค่อนข้างคิดว่าน้องก็น่าจะเลือกก้อนโตเหมือนกัน
ก็สองข้อสุดท้ายเต้เต้มั่นใจที่สุด รู้สึกว่าบาปที่เราทำผิดมันถูกลบล้างไปแล้ว ส่วนพลอยอะเหรอ ผิดไง เงินหายไปแสนหนึ่งแล้วเงินเก่าก็ถูกหารครึ่ง สนุกก็ทรงๆ ใดๆ ตามภาษาคนทำเป็นรู้ แต่กลวง
ผมเริ่มที่ คุณสนุกเกอร์ก่อนนะครับสิบห้าวินาทีช่วยกรุณาบอกเหตุผลว่า เพราะเหตุใดจึงควรเป็นเช่นนั้นครับพร้อมนะครับเริ่มครับ
โอเคครับผมก็
กอง A ครับ
กอง A ครับผมเพราะว่าบอกหน้าด้านเลยก็ได้ต้องการเงินมาให้คุณแม่จริงๆ
พับ ครับ
แล้วสองรอบที่ผ่านมาก็ลีดเกมมาได้แล้วข้อสุดมาเป็นรอบสุดท้ายข้อสุดท้ายออกตัวเลยว่ามันไม่เข้าทาง
ครับ ครับ
คำถามมันอาจจะไปโดนคนอื่นมากกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าก็ไม่ได้ตอบผิด
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะที่สนุกจะเลือกก้อน A เหรอเฮ้ย คือถ้าเกิดเป็นเราอะเราจะรู้สภาพตัวเองนะ
แน่นอนมันไม่มีเหตุผลเลยเลยที่ผมจะต้องไปเลือกข้ออื่นถ้ามันจะไม่ได้จริงๆก็ไม่ได้ไปเลยแต่ถ้ามันจะได้มันต้องได้ก้อนโตเท่านั้นฮะก้อนอื่นไม่เอา
ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองและเราเคารพในทุกเหตุผลนะครับเหตุผลอะไรก็ได้เป็นเรื่องของคุณแต่ละคนเพราะมันเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับกอง A สำหรับคุณสนุกเกอร์คุณพลอยรินครับสิบห้าวินาทีเชิญครับ
ค่ะพลอยเลือกกอง A นะคะเพราะว่าตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ครับ
คือตั้งแต่ตัดพี่มะเหมี่ยวออกไปหรือจะอะไรก็แล้วแต่การที่พลอยอยู่ตรงเนี้ยพลอยมาด้วยคำตอบกับข้อมูลล้วนๆ
ครับ
พลอยอยากให้พี่ได้เงินติดมือกลับบ้าน แต่ยังไงก็ช่วยเลือกแบบคนละข้อดีกว่านะคะ <laughs> เอาแบบความแฟร์
ครับ
อืม
ขอบคุณมากครับคุณพลอย
พลอยหนูทำเงินพี่หายไปแสนหนึ่งและพลอยไม่ควรจะได้เงินก้อน A เพราะเงินก้อนที่พี่ทำหายอ่ะไม่ได้สักเสี้ยวหนึ่งของเงินก้อนที่พลอยทำหาย
ในเมื่อพลอยทำดีที่สุดแล้วให้ข้อมูลได้มากที่สุดเท่าที่พลอยรู้แล้วพลอยคิดว่าพลอยน่าจะเหมาะสมกับกอง A มากกว่า
คุณเต้เต้ครับคุณมีเวลาสิบห้าวินาทีที่จะแสดงเจตจำนงของคุณนะครับเชิญครับ
กอง A ค่ะ
ครับ
ทุกคนมีแผล
ครับ
ปฏิเสธไม่ได้ทุกคนมีแผล อาจจะต้องเล่นดวงเช่นน้อยออกเป่ายิงฉุบแฟร์สนุกเร็วน้อยออกก่อนใครออกก่อนได้ก้อนสามเป่ายิงฉุบกันใครชนะก้อนหนึ่งแฟร์
ฮะ โอเคนี่คือข้อเสนอ
เต้เต้เนี่ย มันมั่นจริงๆที่มันเลือก A นะฮะที่รู้ว่าบทบาทตัวเองเนี่ย drop ไปแล้วอ่ะเออแต่ก็ยังกล้าเลือก A
คนเราอะเนาะเออคนเราอะ <laughs> จะเลือกอะไรมันก็ต้องรู้พื้นฐานรู้ตัวเองว่าทำได้ขนาดไหนนะคะ
โอเคครับคุณได้แสดงจุดยืนของคุณแล้วว่าคุณสมควรจะได้รับอะไรกลับบ้านไปหลังจากเล่นเกมนี้และนี่คือการเล่นเกมเช่นเดียวกัน
อืม
ค่ะ
คุณกำลังอยู่ในเกมและนี่คือเกมสุดท้ายของคุณ หนึ่งร้อยวินาทีนี้เงินของคุณจะลดลงตามเวลา หนึ่งร้อยวินาที เริ่มครับคุยกันครับ
เอายังไง
A A เหอะว่า you เป็นคน
คุยกันครับ
raise คำตอบมาแต่ I เป็นคน confirm ตลอดเลยแบบ
พลอยพลอยให้
สองรอบที่
แต่พี่ก็
ข้อมูล
ผ่านมา
ตอบข้อสุดท้ายไม่ได้
ถือว่าถูกก็คือข้อ A
ข้อสุดท้ายมันปาบู
พลอยอยากให้พี่สองคนอ่ะเลือก
วัน
ซึ่งพี่ตอบไม่
กัน
วันวรรณคดี
ได้
ถ้าเกิดว่าพี่ไม่เลือกก็คือได้เงินมือเปล่ากลับบ้าน
ไทย พวก you ก็ไม่แน่ใจ พวก you ก็ไม่แน่ใจ
อ่ะเอาสอง
พวก you
พลอย A
ทะเลาะ
ก็ไม่
ค่ะ
กันไปเอาสองเอา
แน่ใจ
พลอย A ค่ะ
บี
อ่าเปลี่ยนแล้วนะครับหนึ่งคนมีบีหนึ่งคนครับ
อ่าผมกลับบ้าน go home with nothing
ค่ะ
you ผิดกันเยอะมากเออ
ก็คือไม่ต้องได้อะไรเลย
ก็คือกลับบ้านกลับบ้านแบบไม่ต้องได้ตังค์อ่าโอเค
เอาตอนนี้เงินลดลงเรื่อยๆรีบเลือกค่ะ
ก็ไม่เอาเหมือนกันครับก็ก็
เพราะว่าพลอยเหมาะเหมาะ
เงิน
ก็กลับ
สมที่
คุย
สอง
บ้านแบบ
จะได้กอง
กันคุย
แสนกว่า
A
กัน
นะครับเงินสอง
โอเค
มือเงิน
แสนกว่า
โอเค
จะหมดแล้ว
นะครับ
ก็หมดแล้วก็ก็คือไม่เอา
มึงรีบเถียงกัน
ค่ะพี่ต้องต้องได้ต้องได้ตอนนี้ก็คือต้อง
ก็คือให้ A ไง
Come on
ไม่ต้องให้ต้องให้ทุกคนอะ
พี่เอา A เหมือนกันครับก็กลับบ้านไม่เป็นไรก็
โอ เคค่ะ
go home with
เงินสองแสน
Come on
nothing
กว่านะครับ
เงินจะหมดแล้ว
เออ ก็ไม่เอาครับ
เงินสอง
พลอย
โอเค
แสนกว่าครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไร
เอาสิ
ครับ
เจรจาครับ
ไม่เป็นไรฮะ
ไม่เอาค่ะ
เร็ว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 
เจรจาครับคุณเต้
A เท่านั้นครับ
พลอย
เต้เข้าไปเจรจา
ไม่ค่ะ
A เท่านั้นฮะ
ครับ
พลอยหนู
พลอย A ค่ะ
A เท่านั้นครับ
เงินของคุณกำลังลดลงนะครับ
พลอย A ค่ะเพราะพลอยคิดว่า
พลอย
A เท่านั้นฮะ
พลอยเหมาะสมที่จะได้แม่ก็ได้กลับ
หยุด
ไม่พลอยหนูก็
มือเปล่า
นะครับหยุดครับหยุดก่อนครับผมขอเวลานอกให้ครับ ผมหยุดเพราะว่า เวลามันผ่านพ้นไปคุณมีหนึ่งร้อยวินาทีใช่ไหม เวลามันผ่านพ้นไปประมาณห้าสิบวินาทีแล้วนะกอง A เดิม หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับตอนนี้เหลือ หกหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับกอง B จาก หกหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า ตอนนี้เหลือ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ กอง C ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบแปด บาทตอนนี้เหลือ เก้าพันแปดร้อยสิบสี่ บาทครับ เงินของคุณเองนะครับคุณเป็นผู้เลือกนะครับ วิธีเลือกก็คือคุณตกลงกันให้ได้ครับ
B กับ C คือแบบ loser อะ I'm a winner come on yeah only A
พี่จะเอาข้อมูลที่ไหนพี่จะเอาน้ำหนักที่ไหนมาเพื่อที่จะเอาก้อน A ก้อนที่ใหญ่ที่สุดที่เราสะสมกันมา
พวกหล่อน เอาความมั่นใจมาจากไหน แขวนหลวงปู่มั่นกันมาหรือไงมั่นอะไรขนาดนั้น
ผ่านไปแล้วครึ่งทางครับ คุยกันนะครับอย่าท้อถอย ห้าสิบวินาทีครับเริ่มครับ
ยังยืนยันคำตอบ
ยืนยัน A เหมือนเดิม
คุย
เดิม
เป่ายิงฉุบเชื่อ
กันครับ
A เหมือนเดิม
ฉันแล้วก็ respect
หาเป่ายิงฉุบ
อ่าเป่ายิงฉุบ
เป่ายิงเป่ายิง
แพ้ก็ซีเป่ายิง
แพ้ C เลยเหรอ
เป่ายิงฉุบ
แพ้ซีเลยเป่าฉุบฉุบอ่ะหนูซีอ่ะกดเร็วเงินจะหมดแล้ว
อ่ะหนูซี
ยังไม่ตีครับกดกดให้ตรงครับ
กดไม่ได้ค่ะ
อ่ามาแล้วครับ
Game on It's a game.
เออ
หนูคิดว่ามันไม่แฟร์
คุณพลอยลองพูดสิ่งที่คุณรู้สึกตอนนี้ครับ
คือคิดว่ามันไม่แฟร์ค่ะก็คือข้อมูลทั้งหมดอะค่ะก็คือ
แล้วคุณเอามือไปวางตรงนั้นทำไมล่ะ
หนูคิดว่าหนูได้ A อยู่แล้วแต่ก็คือ ก็คือหนูอยากให้ทุกคนนะคะได้เงินติดมือกลับบ้านไปแต่ในเมื่อมันกดดันนะคะในเมื่อเงิน
ครับ
จริงมันกดดันจริง
มันลดลงเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
ๆมันก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยพลอย
ก็มาด้วยวัตถุประสงค์ที่ดี
ครับ
ค่ะสั่ง
จริงๆมันมีวิธีเจรจาลดหลั่นได้อีกเยอะนะครับแต่คุณเต้เต้ถอนตัวเองออกไปเป็นเป็นบีนิ่งไว้แล้ว
ให้ดูดีกว่า
จริงๆแต่ว่าทุกคนเก่งแล้วเราทำงานกันเป็นทีมได้ดีมากจริงๆ ไม่
It's a game.
ถ้าแฟร์ที่สุดควรจะน้อยออกตั้งแต่แรกไม่ควรถอยมาที่สองด้วยซ้ำแต่นี่ถอยพวกสวยแต่ออกเทปว่าสวยก็เลยถอยแล้วกลัวเพิ่มลิฟต์กลัวซีนจุกปากไม่แดงแค่นั้น
It's a game.
โอเค
ทุกคนเก่ง
ผมเห็นวิธีการเล่นเกมของคนสามคน ก็พิจารณากันเอาเองแล้วกันนะครับว่านี่คือเกมครับและวิธีการเล่นไม่เหมือนกันผลที่ได้ก็ไม่เหมือนกันคุณสนุกเกอร์อยู่ที่กอง A ตอนนี้เงินของคุณเหลืออยู่ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ บาท รู้สึกไงครับ
โอเคครับ
โอเคนะครับ
ครับ
สมควรที่คุณจะได้เงินนี้
ก็มันคือเกมอะฮะก็ชนะแล้วก็ต้องต้องได้อะครับ
มันคือเกมและคุณใช้วิธีเล่นแล้วแล้ว
อืม
คุณเต้เต้อยู่ที่กอง B ครับเงินของคุณคือ สองหมื่นหนึ่งพัน สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท โอเคไหมครับ คุณเต้เต้
ยิ่งกว่าโอเค
<laughs>
ดิฉันคิดว่าจะตกตั้งแต่รอบแรกแล้ว ดิฉันยิ่งกว่าโอเค
คุณพลอยลินครับ คุณอยู่ที่กอง C ครับ
ค่ะ
เงินของคุณคือ หกพันสามร้อยหกสิบเก้า บาท คุณโอเคไหมครับ
เอาใจจริงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะแต่ก็ในเมื่อมันเป็นเกม
ครับ ครับ
เราก็ต้องยอมรับผล เพราะว่าคนที่ดูก็คือคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าคุณไม่เป็นความทุกข์มันก็จะไม่เป็นความทุกข์โอเคไหมครับ
ค่ะ
ชีวิตจริงมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เราต้องพร้อมที่จะเจอทุกอย่าง แต่อันนี้เป็นแค่เกม ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเกมนี้ได้จบลงแล้ว ขอบคุณทั้งสามท่านคุณสนุกเกอร์ คุณพลอยริน และคุณเต้เต้มากครับ ขอบคุณและลาก่อนครับ สวัสดีครับ
และแล้วทีมนี้ก็จบเกมไปด้วยการแบ่งเงินสำเร็จจนได้ครับ แม้จะสูญเสียเงินไปเยอะก็ตาม และสัปดาห์หน้าคนไม่ยอมเกมยังทวีความเข้มข้นเพราะนี่คือเกม
มั่นใจเท่าไหร่
ล้านเปอร์เซ็นต์
เออนั่งลงนั่งลงจัดไปแตะเลยชัดเจน
พี่เชื่อผมและพี่จะเจริญรุ่งเรืองพุ่งตรง
ผิดครับ
บอกมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ผิด
ไม่มั่นใจก็บอกว่าไม่มั่นใจก็ได้ ไม่มีใครว่าอะไรเลย
คุณเริ่มเป็นจุดอ่อนแล้วนะคุณคิดคุณรู้เปล่า
ผมต้องการเงินฮะมากกว่ามิตรภาพแน่นอน มิตรภาพซื้อข้าวกินไม่ได้
สัปดาห์หน้า สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง สาม และ สามสิบสาม ขอขอบคุณ Mitsubishi Pajero Sport Magic Clean น้ำยาทำความสะอาดพื้น โอวัลติน สูตรน้ำตาลน้อยกว่าง่วนเชียงซีอิ๊วขาว และซอสฉลากเขียวกลิ่นคั่วกระทะยูโรเค้กยาสีฟันซอลเฟรชเจแปนิสมิน